มาดูกันครับ ข้อแรกเลย ก่อนวิ่ง pH เจ็ดจุดสี่ ตอนหลังเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง แปลว่าความเป็นกรดเพิ่มขึ้น ค่า K เอ่อ ยังไงนะ H บวกมันขึ้นกับอะไรครับ
อัตราส่วนกรดต่อเกลือ
อ่าส่วนกรดส่วนด้วยเกลือ ถ้า pH ต่ำลงอันนี้เพิ่ม แปลว่าอันนี้ก็ต้องเพิ่มถูกไหมครับ ก็เลือกข้อที่กรดส่วนเกลือมันเพิ่ม อันนี้มันเกลือส่วนกรดปะ ก็ต้องลดลงถูก อันนี้ก็เลยผิด อันไหนกรดส่วนเกลือครับ อันนี้กรดส่วนเกลือเพิ่ม อ่า ก็เลยตอบกอและงอ ถัดมาข้อสามสิบเจ็ด เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง เติม เค เอฟ เค เอฟ เป็นอะไรเอ่ย เป็นเบสอ่อนๆ ก็ต้องเปลี่ยนสิครับเนาะ มันมีผลอยู่แล้ว เมื่อลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิเนี่ย มันน่าจะมีผลนะ ก็อาจจะมีผลบ้าง มันดูข้ออื่นก่อน เติมโซเดียมไฮดรอเจนคาร์บอเนตเป็นเบส สมดุลเลื่อนไปทางขวา เติมเบสไปคือดึงกรดออก สีแดงต้องเข้มขึ้น ผิดตรงนี้ เมื่อเติมแอมโมเนียมคลอไรด์คือเติมกรดลงไป เติมฝั่งขวา สมดุลเลื่อนซ้ายสีน้ำเงินจะเข้มขึ้น ข้อนี้ถูกชัวร์ โอเคไหมครับ เติมกรดลงไปก็ไปทางซ้าย ถัดมาข้อถัดมานะครับ อันนี้ก็เหมือนข้อมันในตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะครับ เอ่อเขาบอกว่าดูจากตรง A B C D แล้วเนี่ย pH อยู่ในช่วงที่แคบที่สุดเท่าไหร่ครับ หกจุดหกจุดสอง ถึง หกจุดเจ็ด ถูกไหมครับ จากตรงนี้มันจะบีบได้ หกจุดสอง ถึง หกจุดเจ็ด เนี่ยแคบที่สุดแล้วมั้ง อ่ะ แล้วไงต่อ เขาบอกว่าสารละลายตัวอย่างเป็นกรดอ่อน ถูกไหม อาจจะกรดแก่ได้ไหม กรดแก่แต่เจือจางมากอะนะ ไม่เสมอไป สารละลายตัวอย่างเป็น buffer ที่เป็นกรดก็บอกไม่ได้ เพราะไม่ได้บอกความเป็น buffer สารละลายตัวอย่างมี H บวกมากกว่า โอ เอช อันนี้ถูกอยู่ข้อเดียวที่ชัวร์ๆเห็นนะ บางทีเราคิดไปเองอะต้องหาบั๊กให้เจอนะครับ ถัดมาข้อสามสิบเก้า เอากรดไนตริกผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ใช้ indicator A และ C ผสมกัน เหมือนตะกี้เปล่าวะ อ่างั้นก็เหลืองไปส้มนะครับ ตอบข้อหนึ่ง ถัดมาข้อนี้ จากตารางแล้วเนี่ยเราได้สาร A pH เท่าไหร่ครับ เร็ว สาร A pH ประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ มันต้องระบุช่วง ส่วน B จะเป็นห้าถึงหกป่ะ B จะได้ห้าถึงหก A ล่ะ เออ <laughs> ดูเองก็ได้ว่ะ คือพี่ดูไม่ได้ <laughs> มันได้แค่เนี้ย เอาให้หาย เหลืองเกิดโอ้ยดูอะไรดีวะ methyl red ก็เหลือง น้ำเงินม่วง บอมไทมอน blue น้ำเงิน เออ เนี่ยพี่ต้องการนี้แหละ เจ็ดจุดหกถึงแปดจุดสอง แปลว่า A เป็นเบส แล้ว B เป็นกรดถูกไหมครับ ถ้า A เป็นเกลือ ถ้ามีคำว่าถ้าก็แปลว่ามีโอกาสถูก ควรจะเป็นเกลือที่เกิดจากกรดอ่อนเบสแก่ ก็ถูก ถูก ถูก ถูกทุกข้อเลยครับ นะ ถัดมา เมื่อนำเกลือ เค ซี เอ็น แล้วเติม methyl orange ไปสองหยดจะได้สีอะไรครับ อันนี้เป็นเกลือเบสใช่ไหมครับ methyl orange methyl orange ต้องได้สีเหลืองถูกไหม ตอบข้อสอง ถัดมา เอา indicator ผสมกันหมดเลย แล้วหยดไปใน pH ห้า ถ้า pH ห้านี่สีอะไรครับ เหลือง ห้าก็สีเหลือง ห้าสีแดง ห้าสีแดง เหลืองเหลืองแดงแดงก็เป็นส้มถูกไหม ข้อสี่สิบสาม จะปรากฏสีอะไรครับ pH สี่ เธอต้องดูค่าตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือช่วง พี เค เอ ของ พี เค indicator ใช่ไหมครับ งั้นตรงนี้เราหารสิบคูณสิบไป ช่วงการเปลี่ยนสีคือสี่ถึงหกถูกไหม ทันพี่ไหมครับ เพราะเขาไม่ได้บอกว่ากี่เท่า เราก็ให้เป็นสิบเท่า ถ้าเขาไม่บอก ก็สี่ถึงหก ถ้า pH สี่ก็ต้องสีแดงถูกไหม เห็นไหมครับ ง่ายไหม ถัดมาข้อสี่สิบสี่ เปลี่ยนสีตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีน้ำเงิน เมื่อนำ indicator ใส่ไปในสารละลายต่อไปนี้จะเป็นสีใด อันนี้ pH เจ็ดก็ต้องสีอะไรครับ ม่วง ใช่เอ้ย ไม่ใช่ เขียว <laughs> มุกมุก เขียว ม่วงได้ไงวะ สารละลายที่ได้จากการผสมแอมโมเนียกับ เอช ซี แอล อันนี้พอดีกันใช่ไหมครับ พอดีกันแต่ว่าต้องได้เกลือที่ไม่เป็นกลางคือเป็นเกลือกรด ถ้าเป็นเกลือกรดก็น่าจะมาทางสีเหลืองถูกไหม มาดูอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้เบสเหลือแน่นอนก็เป็นสีน้ำเงิน โอเค เคลียร์นะครับ จบแล้วคอร์สนี้ ก็เออปริมาณสารมันมีที่พี่สอนเมื่อตอนรอบบ่ายปิดไปแล้ว ในคาบถ้าเกิดเธอไปเรียนในเว็บนะมันจะมีคาบเรียนที่หกกับเจ็ดอ่ะ แล้วมันจะแบ่งเป็นปริมาณสารกับไฮโดรคาร์บอนใช่ไหม ไอปริมาณสารจะมีอยู่สองสามตอนสามสี่ตอนอ่ะ ไปดูซะในนั้นก็ดีครับเป็นการทบทวนปริมาณสารเป็นข้อสอบ ใหม่ๆ ไม่ซ้ำแน่นอนลองไปดูไปทำไปลองฝึกทำในในนั้นอ่ะลอกโจทย์อะไรเอง มันให้มันมีโจทย์ให้ลอกมีคาบที่หกมีห้าข้อคาบที่เจ็ดก็มีอีกห้าข้อแต่สิบข้อนี้เธอทำได้เกินครึ่งเธอก็เก่งละ นะลองไปดูนะ มันอยู่ใน คอร์สเนี่ยพื้นฐานปริมาณสารสัมพันธ์เทคนิคปริมาณสารสัมพันธ์ ตรงคาบเรียนที่หกกับเจ็ดนะครับแนะนำให้ไปดูเป็นปริมาณสารทวนไปด้วย โอเคหมดแล้ว